งทราบว่ามันมีเรือนจำอยู่ทั้งหมด 4 แห่งครับ รวมผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ย 6,000 กว่าคน แต่ว่าตัวเลขของผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เป็นอิสลามเนี่ย ที่มาในงานคืนนั้นเนี่ยนะครับ 186 คน เรือนจำพระนครศรีอยุธยาเนี่ย มีผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เป็นมุสลิม เป็นผู้ชาย 70 คน ผู้หญิง 21 คน แต่ว่าผู้ต้องราชทัณฑ์ทั้งหมดมี 2,200 คน แล้วก็มีเรือนจำกลางอยุธยา มีมุสลิม 40 คน มีทัณฑสถานบำบัดอยุธยา มุสลิมที่เป็นผู้ต้องราชทัณฑ์ 47 คน และมีทัณฑสถานวัยหนุ่มอยุธยา มีผู้ต้องราชทัณฑ์ 30 คน รวมแล้วเนี่ย 186 คนเนี่ย แยกกันอยู่ถึง 4 เรือนจำด้วยกัน และเพราะฉะนั้นในการจัดงานซึ่งเราจะต้องนำผู้ต้องราชทัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่ที่เดียวที่เรือนจำอยุธยา ในงานในวันนั้นเนี่ยนะครับ คุณตะคุณใหญ่ครับ ผมเนี่ยสามารถนำพาบุคคลที่เป็นประมุขของสองสถาบัน เข้าไปอยู่ในเรือนจำได้ ท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทา ท่านก็ไปงานนี้นะครับ ไปเป็นประธานเปิดงานอ้อมกอดแห่งรอมฎอนสู่เรือนจำ และก็อีกประมุขหนึ่งก็คือประมุขของชาวไทยมุสลิมก็คืออาจารย์อรุณบุญชม ท่านจุฬาราชมนตรี และก็ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง มีอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณสหการเพชรนรินทร์นะครับ มีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณจิรภาสินธุนาวา และมีคุณสหการเพชรนรินทร์เนี่ยเอ่ยไปแล้วอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะก็มาในงานนี้มีรองผู้ว่าการจังหวัดคุณไพรัตน์เพชรยวนของอยุธยา มีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีกำนันปรีดาเชื้อผู้ดีจากท่าอิฐนนทบุรีไปในงานนี้ด้วยครับ และมีนายประดิษฐ์รัตนโกมลซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอยุธยาไปด้วย และในงานนี้เนี่ยทางคุณทวีสอดส่องท่านรัฐมนตรีท่านเห็นว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ยไปในงานเนี่ย รวมทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ย เข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ย ท่านก็โทรหาผม คือท่าน รัฐมนตรีทวีสอดส่องท่านบอก พี่ดำรง อยากให้ ไหนๆจุฬาก็ไปที่อยุธยาแล้วอยากให้เชิญ ผู้นำศาสนาในจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาเนี่ย ให้มาร่วมงานด้วย เช่นจังหวัดอ่างทอง สระบุรีลพบุรีนนทบุรีนะครับ แล้วผมจะเชิญยังไงผมก็เลยติดต่อไปที่ คุณประดิษฐ์รัตนโกมล รองประธานผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักจุฬาราชมนตรีและประธานกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยให้ท่านได้กรุณาประสานกับ บรรดาผู้นำศาสนา คืออิหม่ามประจำ มัสยิด ต่างๆไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะไม่ใช่ทุกมัสยิดนะฮะให้ท่านคัดเลือกมาร่วมงานด้วย วันรุ่งขึ้นท่านประธานประดิษฐ์ก็โทรมาบอกคุณดำรง ติดต่อไปแล้วจะมี อิหม่ามจากต่างจังหวัดเนี่ยใกล้เคียงอยุธยาเนี่ยมา อีก40คน โอ้ผมใจหายแวบเลย
พี่ดำรงขอโทษนะครับ พี่ตาครับรูปในงานผมส่งไปพี่ตาทางไลน์แล้วครับพี่
ได้ค่ะเดี๋ยวระหว่างพี่ล้อเล่าเดี๋ยวตาจะขึ้นรูปให้นะคะเชิญพี่ล้อต่อเลยค่ะ
เชิญ
ครับ ท่านก็บอกมาแล้วคุณดำรงได้แล้ว40คนผมใจหายแวบเลย เพราะอะไรคุณตา เราต้องคำนึงถึงอาหาร ที่จอดรถ แล้วก็สมมุติอิหม่ามหนึ่งคนมาเนี่ยก็ต้องมีคนจอดรถคนขับรถมาโอ้โห อีก40คนนี่หมายความว่าอาหารที่เลี้ยงเนี่ยนะครับเป็นอาหาร5 ล้าน เป็นโต๊ะจีนครับโต๊ะจีนมุสลิมครับ40คนนี่แปลว่ามันต้องเพิ่มอีก4โต๊ะอีก4โต๊ะนะฮะถ้าโต๊ะละ10คน ก็รีบโทรไปเรียน ท่าน เทวพงษ์พันธ์เมืองยม หรือ โก้พญายม ชื่อท่าน <laughs> น่าดูนะแต่ท่านเป็นอะไรรู้ไหมครับ เป็น ท่านเป็นผู้บัญชาการเรือนจำอยุธยาท่านชื่อโก้พญายมอดีตเป็นมือปราบราบ11ครับ ท่านก็บอกโอ้พี่ดำรงอีก40คนนี่4โต๊ะเลยนะครับเนี่ย แต่ท่านก็ได้แต่ พูดไปอย่างนั้นท่านบอกได้ได้ได้ไม่มีปัญหาครับได้ได้ได้ คราวนี้คุณตาคิดดูการที่คนจะเข้าไปใครต่อใครก็ไม่รู้เนี่ยเข้าไปในเรือนจำเนี่ยมัน เรือนจำต้องมีกฎกติกาเข้มงวดมาก ที่เขากลัวที่สุดคือกลัวคนนอกจะเอาเชื้อโรคเข้าไปในเรือนจำนะฮะพวกโควิดหรือพวกไข้หวัด แล้ว ก็สารพัดนะครับความปลอดภัยแล้วมันงานมันเลี้ยงตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย แล้วมันก็ต้องมีย้ายผู้ต้องราชทัณฑ์เหล่านี้ จากแห่งหนึ่งไปอีกแห่งหนึ่ง ก็ต้องทำงานกันละเอียดละออนะฮะ สรุปในงานวันนั้นก็ จบลงได้ด้วยดี งดงาม นะครับ ก็มีอาจารย์วันมุฮัมมัดนอมทาขึ้นไปกล่าว กับบรรดาผู้ต้องราชให้กำลังใจ ชมเชยว่าที่ทำความดี อุตส่าห์ถือศีลอดแม้แต่อยู่ในเป็นผู้ต้องราชทัณฑ์อยู่ในแห่งนี้เนี่ย ก็ไม่ละเว้นที่จะทำความดีถือศีล ละหมาดด้วยเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ย ก็มีพิธีครบเหมือนอย่างกระจัดข้างนอกอะครับ นะฮะมันไม่แตกต่างกันเลยกับที่ผม กับท่านอาจารย์วันนอช่วยกันจัดที่รัฐสภาเลี้ยงทูตานุทูต 23 ประเทศ แต่เพียงแต่ว่าสถานที่มันต่างกัน ผมอาจจะเล่าขาดตกบกพร่องไป อยากให้คุณแจ็คเสริม ช่วยเสริมช่วยเล่าอะไรที่คุณแจ็คเดินไปคุยกับผู้ต้องราชทัณฑ์ เล่าเรื่องอาหารเขารับประทานกันยังไงหรือเขามีความรู้สึกยังไงครับคุณแจ็คเชิญครับ
อย่างนี้ครับ หลังจากเข้าไปในเรือนจำเนี่ยค่อนข้างเข้าลำบากนะพี่ตานะเพราะว่า ของที่ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดคือเงินนะครับเงินห้ามนำเข้ากระเป๋าสตางค์ห้ามนำเข้า โทรศัพท์มือถือห้ามนำเข้าปากกาห้ามนำเข้าอะนะฮะเขาก็มีล็อกเกอร์ให้เราได้ใส่ของไว้อะนะฮะ ก็พอเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ ได้คุยเจ้าหน้าที่ เรือนจำนะฮะเขาบอกว่านักโทษผู้ต้องราชทัณฑ์ทุกคนเนี่ยดีใจมาก ที่มีงานอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนได้ สัมผัสมือจุฬาราชมนตรีก็เหมือนสังฆราชของเรานี่แหละครับพี่ตา นะฮะได้สลามท่านจุฬาทุกคนประทับใจมากนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่า นักโทษทุกคนเนี่ยผู้ต้องราชทัณฑ์ทุกคนเนี่ย เขาบอกว่าอาหารการกินโต๊ะจีนอาหารจีนอย่างเงี้ย ที่เป็นฮาลาลเนี่ย ในเรือนจำไม่มีกินครับพี่ตาครับปรากฏเราเลี้ยงวันนั้นเนี่ย ทุกโต๊ะเกลี้ยงหมดเลยไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะอาหารเกลี้ยงหมดเลยแล้วก็ มีคุณสมทรงเนี่ยที่เป็นท่านนายกอบจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยได้นำข้าวเหนียวมะม่วง นำไปเลี้ยงด้วยรวมถึงทางบริษัทปตท. OR เนี่ยหรือ Amazon เนี่ย ก็มีคุณโอนะฮะที่เป็นจิตอาสาพระราชทานเนี่ยได้นำกาแฟ Amazon เนี่ยไปเลี้ยงนักโทษผู้ต้องราชทัณฑ์ด้วยนะครับ ก็มีความประทับใจในงานคืนนั้นมากเลยนะครับ รวมถึงทางเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยก็จัดชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยมาช่วยดูแลเพราะว่านักโทษจำนวนเป็นร้อยคนเนี่ย เขาก็ค่อนข้างกังวลและมีแขกข้างนอกอีกนะครับแต่งานก็ประสบความสำเร็จอย่างดีครับพี่ตาครับ
ระหว่างนี้นะคะ ถ้าใครดูอยู่ที่ YouTube หรือว่าที่ Facebook นะ นาราวาไรตี้ YouTube สนทนายามเช้าจะเห็นภาพนะ ภาพที่คุณแจ็คส่งมาภาพนี้นะคะ ก็คือท่านประธานรัฐสภาคุณวานมูฮัมหมัดนอมทานะคะ ก็เดินทางไปถึงใช่ไหมนี่ค่ะ อันนี้คือคุณดำรงนะ คุณดำรงแต่งชุดนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรคะที่ใส่หมวกแบบนี้ด้วยอะค่ะ ชุดสีขาวใช่ไหมคะ นี่คุณดำรงนี่ อันนี้คือภาพคุณดำรงนะคะ แล้วก็นี่คือ ท่านนี้คือท่านจุฬาราชมนตรีใช่ไหมคะ คุณแจ็คคะ ที่เดินทางไปถึงเนี่ยค่ะ อ๋อ คุณอรุณบุญชมนะ โอ้ถือว่าเป็นโชคดีจริงๆนะคะ ที่ท่านจุฬาราชมนตรีเดินทางไปด้วยค่ะเชิญค่ะ
เราอยู่ข้างนอกยังโอกาสเจอท่านจุฬาได้น้อยมากเลยครับพี่ตาครับ
อืมค่ะค่ะ
นะ นี่เขาก็เป็นที่ปลื้มปิติของพี่น้องที่อยู่ในนั้นทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสถานที่เนี่ยมันตรงนี้เนี่ยก็คือ เป็นสถานที่ในเรือนจำใช่ไหมคะ แต่ว่าจัดสถานที่ให้แบบว่าสามารถละหมาดกันได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับมี
อ๋อ ค่ะ
พี่โก้เนี่ยท่านผบ.
ค่ะ
เนี่ยก็ได้ติดตั้งไฟนี่เป็นพิธีละหมาดนะครับคือ
ค่ะ
ทั้งผู้ต้องราชทัณฑ์กับแขกเนี่ยก็ละหมาดสับเดียวกันนะฮะ เนี่ย
อ๋อ
ที่ธนบัตรสีทองเนี่ยท่านจุฬานะฮะที่นั่งอยู่
อ๋อ
คือท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เห็นอาจารย์วันนอนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ท่านจุฬาท่านอาจจะนั่งข้างล่างไม่สะดวกก็จัดเก้าอี้ให้ท่านนั่งครับผม
อืม
ครับ
อืมค่ะ
มีข้อสังเกตอย่างนี้ครับคุณตาครับ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่เห็นกลุ่มผู้ต้องราชทัณฑ์ที่นั่งรวมกัน เหมือนเด็กนักเรียนเข้าห้องประชุมนะครับ
ค่ะ
เหตุก็คือว่า เราต้องรู้ว่าการที่เราถ่ายภาพเข้ามาแล้วนำมาเผยแพร่นั้นนะ มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
อืม อืมค่ะ
เขาเป็นในฐานะผู้ต้องราชทัณฑ์แล้วก็มามีรูปออกสื่อเนี่ย นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เขาห้ามเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไป ห้ามจริงๆครับอาจารย์วันนอร์บอกขนาดผมเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยเขายึดไปหมดเลยนะฮะ
อ๋อ อ้อ เขายึดของประธานรัฐสภาด้วยเหรอยึดมือถือด้วยอ๋อ
หมดเลยครับไม่มีใครได้พิเศษนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เขา
ผมเองก็
อ๋อ
มีล็อกเกอร์เก็บอะครับพี่ตาครับรวมถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ต้องเก็บในนั้นคือทุกคนเข้าไปเนี่ยโทรศัพท์ต้องเก็บนั้นหมดเลยอันนี้กล้องที่เราได้ภาพมาเนี่ยเป็นกล้องจากกรมราชทัณฑ์ครับพี่ตาครับ
ค่ะ เออ ค่ะ อ๋อโอ้โอ้ดีจังค่ะดีค่ะดีค่ะอืมค่ะก็ถือว่าโชคดีนะที่เราได้เห็นภาพแบบนี้ถึงเราจะไม่ใช่ผู้นับถือศาสนาอิสลามนะแต่เราก็รู้สึกว่า อืมปลื้มไปด้วยค่ะรู้สึกยินดีกับทุกท่านที่ไปร่วมงานในวันนั้นด้วยค่ะพี่ล้อค่ะค่ะ
ครับ ครับ ผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ย
ค่ะ
ก็
ค่ะ
มีความสุข บอกไม่ถูกพูดไม่ถูกนะ
อืม ค่ะ
ที่เราเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่เป็นตัวตั้งตัวตีให้มีการจัดงานนี้ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พวก แล้วเราได้นำอาหารเนี่ยไปเลี้ยงกับผู้ที่ถือศีลอดถือบวชเนี่ย
อืม
ให้เขาได้รับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ
อืม
ผมมีความสุขมากเลยครับมีความสุขจริงๆและผมถือว่าได้ทำบุญ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งของผม
ค่ะ
และก็คงจะได้ทำต่อๆไปนะครับผมก็คุยกับผู้ต้องราชทัณฑ์ว่าน้องไม่ต้องห่วงนะพี่คิดว่าพี่ดำรงคิดว่าปีหน้าก็จะมาจัดอีกน้องก็บอกว่าพี่เขาบอกว่าท่านดำรงครับ
อืม
ปีนี้เดี๋ยวผมก็ออกแล้วครับ
อ๋อ
ผมก็บอกออกไปก็ไปหากินข้างนอกนะไม่ใช่ว่าติดใจ
ค่ะ
อาหารจีนมุสลิมแล้วก็เข้ามาอีกไม่เอานะอย่าเข้ามาอีกนะ
พี่ล้อคะเสนอว่าถ้าปีหน้าพี่ล้อก็ไปจัดที่เรือนจำอื่นๆได้ไหมคะถ้าเราติดต่อเขาไปน่าจะมีพี่น้องมุสลิมอยู่ในทุกเรือนจำเหมือนกันนะคะพี่ใช่ไหมคะ
ครับมันก็ต้องดูว่าต้องมีมากพอสมควรนะ
อืม ทางใต้อะไรอย่างเงี้ยพี่ทางใต้อะค่ะ
ที่ อ๋อครับทางใต้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของทาง
เออ อืม อืม
อาจารย์วันนอร์นะครับแต่นี้
อ๋อ
ที่ผมคิดเมื่อวานเนี่ยก็ยังพูดกับแจ็คเลยว่าวันก่อนนี่ว่า ไอ้งานอย่างนี้อยากให้ ทีมแบไต๋พวกเราเนี่ยมันสารพัดจะช่างคิดช่างพูดเนี่ยนะฮะเข้าไปด้วย เข้าไปก็นั่งโต๊ะผมเนี่ยอันนี้ปัญหาก็คือว่า ไม่ได้ถือบวชเนี่ยคุณจะเข้าไปละศีลอดได้ยังไง
อืมค่ะ
ก็จะเชิญคุณใหญ่คุณตะอะไรเนี่ยนะครับไปร่วมกันเพราะว่าผมมีโต๊ะอยู่หนึ่งโต๊ะผมขอทาง ท่าน ผู้บัญชาการไว้ว่าเกิดมีคนที่เรารู้จักแล้วเขาไม่มีที่นั่งเดิน ตุปัดตุเป๋อยู่ก็จะได้เชิญมานั่งโต๊ะผมนะครับ
พี่ดำรงครับผมช่วยคิดอีกวิธีหนึ่ง
อืม
คือผมว่างานเนี้ยที่พี่ดำรงทำเนี่ย พอพี่ดำรงแค่คิดนะครับคิดว่าจะไปเลี้ยงผู้ต้องขัง แล้วในช่วงถือศีลอดเดือนรอมฎอน คือคิดตรงนี้นะฮะสุดท้าย
อืม
คนที่เข้าไปร่วมงานเนี่ย พี่ดำรงสามารถ ดึง ประมุขของศาสนาอิสลามเข้าไป
อืมอืม
รัฐมนตรีไป
อืม
โอประธานรัฐสภาไปผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆฮะมัน พี่ดำรงเป็นสะพานบุญที่ใหญ่มากๆแล้วก็
อืม
ผมคิดอย่างนี้ฮะกรมราชทัณฑ์คงต้องเอาไอเดียแบบนี้ไปคิดต่อแทนพี่ด้วย ว่าสมมุติถ้าเดือนรอมฎอนปีหน้าเนี่ย เขาอาจจะต้องคิดกันแบบนี้นะครับแล้วก็แทนที่จะให้ทางพวกเราเองไปกระตุ้นให้เขาทำเขาน่าจะมีความคิดแบบนี้ในการที่จะช่วยทำให้ผู้ต้องขังที่เป็น ผู้นับถือศาสนาอิหร่ามเนี่ยได้มีความสุข กับสิ่งที่ได้
เขาจะไม่มีงบประมาณสิพี่ใหญ่ถูกป่ะ
ก็ไม่เป็นไรนี่ฮะก็เอกชนก็ช่วยกันทำได้ไม่เป็นไร
อืม อ๋อให้เอกชนเออเออเออค่ะ
เพียงแต่ว่าคน organize มันน่าจะเป็นกระทรวง
อืม
ยุติธรรม
ผมเนี่ยคิดมาแวบหนึ่งนะตอนที่คิดจะอยากจะทำที่อยุธยาเนี่ยผมคิดว่า
กรมยุติธรรม ครับ
ถ้าให้งานมันดูโก้ดูยิ่งใหญ่เนี่ย ต้องมีท่านประธานรัฐสภาไปนะฮะเพราะท่านก็เป็นมุสลิมและท่านก็ยินดีงานอย่างนี้และต้องมีท่านจุฬาราชมนตรีไป
อืม
คราวนี้ การประสานกับท่านประธานรัฐสภาเนี่ยผมประสานได้ทันทีเลยทำงานเร็วมากเลยครับ พอคิดแวบขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วก็คุยกับทาง
ยกหูเลยเหรอคะเออเออ
กรมราชทัณฑ์เนี่ยกรมราชทัณฑ์ก็ดีๆครับได้ครับได้ครับผมก็บอกท่าน
อืม
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าท่านครับ บ้านผมอยู่อยุธยาเนี่ยมันมีมัสยิด65แห่งเนี่ย65มัสยิดมันก็แปลว่าต้องมีมุสลิมมากนะครับ แล้วก็ผมจะเรียนท่านว่าผมเป็นประธานมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ย ก็ทางตำรวจอยุธยาเขาก็ตรวจแอลกอฮอล์ เขาก็รายงานมาว่า <laughs> ท่านประธานครับท่านประธานหมายถึงผมนะประธานมูลนิธิเมาไม่ขับเขาบอกที่จับได้ส่วนใหญ่เนี่ยนะ ไอ้มีแอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็น มุสลิมว่ามันตายแล้วมุสลิมที่อยุธยาก็ต้อง ลูกหลานเราสิวะเนี่ย <laughs> นะฮะแต่ว่าก็ไปเที่ยวนี้ที่ราชทัณฑ์ที่ในอยุธยาก็ไม่มีญาติผมติดอยู่เลยนะครับ ก็คิดว่า มันเป็นการจุดประทุขึ้นมา ในปีต่อๆไปเนี่ยตัว เรือนจำต่างๆเขาก็ต้องคิดกันเองเพราะงานอย่างนี้เนี่ยถ้าเรือนจำจัด
อืม
อธิบดีก็ต้องรับรู้อธิบดีก็ต้องมานะครับผมคิดว่ามันจะต้องควรจะเริ่มต้นจากเรือนจำเองนะครับ
อืม
เพราะตัวเรือนจำเนี่ยจะรู้ว่ามีมุสลิมกี่คนมีในเรือนจำของเขาชายกี่คนหญิงกี่คน และก็ ผู้หญิงก็มาร่วมกิจกรรมนะครับ คือในทางศาสนาอิสลามนี่ก็จะแยกชัดเจน ละหมาดก็แยกกลุ่มหญิงแยกกลุ่มชายไม่ได้มายืนละหมาดหรือนั่งละหมาดรวมกัน นะฮะ ผมว่ามันเป็นงานที่ไม่รู้สิผมกลับมานอนหลับมีความสุขนะครับ แล้วก็ภาพเหล่านั้นเนี่ยมันยังอยู่ในสมองและความทรงจำของผมตลอดไปและคุณคิดดูนะ ผู้ต้องขังเมื่อเขาออกไปเนี่ยเขาก็ต้องไปเล่ากันไปจนแก่เฒ่าอะไรครับให้ลูกหลานฟัง ว่าได้ฟังท่านจุฬาพูดท่าน อาจารย์วันนอ กล่าวให้โอวาทนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะ เป็นเรื่องที่เขาก็จะกลับไปคุยได้ คือพูดกันตรงๆลำพังอยู่ข้างนอกนี่ คุณจะพบเข้าไปสลามมือ กับท่านจุฬาราชมนตรีหรือท่านจุฬาท่านรัฐมนตรีท่านกล่าวทักทายอัสสลามุอะลัยกุมเนี่ยเสียงที่เขารับคำทักทายของท่านอาจารย์เนี่ยก้องไปทั่วสนาม ก้องไปทั่วเรือนจำเลยครับเวลาที่ เราทักทายว่าอัสสลามุอะลัยกุมเนี่ยเขาจะตอบพร้อมกันเลยว่าวะอะลัยกุมมุสลามเสียงดังกระหึ่มเลยครับ จนกระทั่งบางทีคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมที่เข้าไปอยู่ในนั้นก็ยังจะหน้าตาเหลือหลาเอ๊ะเสียงดังอะไรเขาพวกผู้ต้องอะไรทันพูดอะไรนั่นคือเขาโดยวัฒนธรรมเขานะครับเมื่อ ใครคนหนึ่งอย่างเช่นผมเจอคุณแจ็คผมก็บอกว่าสลามอะลัยกุมแจ็คแจ็คเขาจะบอกว่าว่าอะลัยกุมมุสลาม ก็คือขอความสันติจงมีแด่แจ็คแจ็คบอกขอความสันติจงมีแด่คุณดำรงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็ทำกันอยู่เราก็ได้เห็นวัฒนธรรมของมุสลิมในเรือนจำครับ แล้วก็เวลาท่าน มีการนำละหมาดเนี่ยนะฮะมันก็จะมีตอนหนึ่งที่ ทุกคนจะกล่าวพร้อม